มีดไม่คมเลยตั้มรับมีดนะ
ฮะ อุ้ยคนละรับ
ตั้มทำอะไรอ่ะ
ฮะ อย่าถามเลย เราอะทำอะไรอะ
ไม่สนิท
อ่า
มึงก็สนิทไปสิ
ไม่เราสนิทกันได้หรอสนิทกันได้หรอ
เหรอ ไม่ไม่สนิทถึงขั้นไหนเพราะเห็นเล่าให้ฟัง
เล่าได้เหรอพี่
เราได้ รอเพียงความอบอุ่น จากเธอไม่นานจะต่อเติมความสัมพันธ์ ฉันได้
ไป
คุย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  คุยคุยสามารถคุยได้นะ
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหา คำพูด หรือการกระทำที่ไม่สุภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะ ถือว่าเตือนแล้วนะ อย่ามาดราม่าที่หลังนะจ๊ะ
ในขณะที่เรา ตั้มก่อไฟแล้วพี่ทำกับข้าวอีกคนหายไปไหนวะ
ฮะ
ไอ อีกคนหายไปไหนวะ
เออ แกไปไหนวะ นอนเหรอ ไม่ไหวเหรอ เมาเหรอ
เดี๋ยวไปละ
นี่พี่นนท์ทำอะไรอยู่ฮะ
อ๋อพี่นั่งแชทอยู่แชทกับเด็ก <laughs> เปล่าคุยกับที่คุยกับลูกกับเมียบ้างนี่เราก็แสดงความเป็นคุณพ่อหน่อยที่แบบว่าเป็นห่วงเป็นใยลูกก็ต้องมีเวลานิดหนึ่ง ก่อนที่จะไปปาร์ตี้อย่างเต็มที่
โอเคครับเจอกันมากเลย
เดี๋ยวพี่ตามไป
หลับปะถ้าหลับถ้าหลับใครเจอแบบ แอบถ่ายเลยนะเว้ย แอบถ่ายเลย
คุณคือจุดอ่อนเหรอ
เออ อ่าเมนูแรกครับ
จบ
มาแคมปิ้งนะ
นี่คือจบ
ต้องมี ยำปลากระป๋องต้มมาม่าอะไรเงี้ยนะ ดาราท่านหนึ่งของเรา <laughs> ขอไฟ ดาราอีกท่านหนึ่งนอนนะครับ อ่าพริกกระเทียม มะนาว
จริงๆไม่ค่อย
อืมมีดไม่คมเลยตั้มรับมีดนะ
ฮะ อุ๊ย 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 คนละรับ
มุกนี้จำมาจากไอ้นี่นะ หนีกรุงราชบุรี
ทำไมคุณไม่หมักเนื้อ ไม่หมักเนื้อก่อนเหรอ
เมื่อกี้ยังไม่มี
นี่เนื้อวัวหรือเนื้อหมู
เนื้อหมูเนื้อหมู
อ๋อเนื้อหมูต้องหมัก
ใช่
อันนี้อันนี้กระเทียมนะครับ
ใช่ครับ
ถ้ากระแทะเป็นไง ขอเข้ามือ
ไม่มันต้องเล่นยังไงวะ
คืออะไรกันไปก็ได้
อ๋อ
เราวันหลังเราไปวันนี้เราลองซื้อกับข้าวสำเร็จมากินดู อันนี้อันนี้ศึกษา
มัน มันไม่ได้บรรยากาศแคมปิ้ง
ฮะ
มันไม่ได้บรรยากาศแคมปิ้งเราความตั้งใจของเราคือมาเอาบรรยากาศ เอาภาพ ภาพให้คนแบบ
และคืนนี้ก็คือใช้งานไม่ได้แล้วกู กูต้องมาเสียแรงกับตรงนี้ทำตรงนี้ซะแล้ว
ไม่เสียแรงเสียเวลานะโคตรเสียเวลาถ้าสั่งได้กินตั้งนานแล้วเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ยังสงสารผมเลยเห็นไหมเนี่ย
ใช่
โถโถโถ ยังไงอัจฉริยะต้องอัจฉริยะถึงจะได้อะไรแบบเนี้ย
เออ
ไม่ใช่คนแบบ
แล้วเนี่ยแล้วพี่ก็กลายเป็นคนไม่ดีเลย
ทำไมครับ
นั่งหน้าหม้อ มีเสียงมานิดนึงวะ พี่ก็รู้จักกันก็เลยให้เกียรติ
ข้างซ้ายก็ไม่ถนัดเลย
ทำไม
คืนนี้ก็ตรงนี้ไปหมดแล้ว
สากเป็นไงสากสากที่นี่เป็นไง
เล็กไปหน่อย ไม่ค่อยเข้ามือเลย
เขาให้ฉายานะครับคุณตั้มนี่ได้ฉายานะ ได้ฉายาจากแม่ยายคุณแรกนะ
ว่า
ตั้มตำเก่ง
สุดยอดเลยผมมือหนึ่ง
เออ
มือหนึ่งในการตำ
แล้วอีกมือหนึ่งไง
ฮะอีกมือหนึ่งจับบี้เจียวอะไรอ่ะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบตำแบบหยาบๆหน่อย
เออ
อีก อันนี้เป็นตำแบบหยาบๆนิดนึง
ด่าพริก
เราทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
อย่าถามเลยเราอะทำอะไรอะ
ไอเราทำมันก็อะไรไอคนคิดนี่แหละ
โอ้โห
อันนี้ปลาอะไรนะ
ตะเพียนครับ
โอ้ยธรรมะทำแมงว่ะ
ปลายังไม่รู้จักโดนโดนไปยืนนี่เอาเทียบกับหน้าโดนดิ
อ๋อจะเปรียบเทียบใช่ไหมหน้าเราเล็กไง
นี่หน้าเล็กจะด้วยมาริโอ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปลาตะเพียนนี่ถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เราตกได้วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำหนักกี่กิโลนะครับ เพราะตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็น่ากินมาก มาดูกันนะน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับเฮ้ยโอ้โห โลโลหนึ่ง <laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋งหนึ่งกิโลถือว่าก็ไม่ธรรมดานะ ก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรนี่ทาบกับหน้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อทำเป็นเมนูอาหารจะหน้าตาแบบไหนตอนนี้รอทอดแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราได้น้ำมันแบบนี้ด้วยเนาะ
ตอนนี้ครับปลาเราได้แล้วฮะ ลองมาดูกัน โอ้โห โอ้โห
ว้าว
มาเป็นแพ มันต้องกรอบมากแน่นอน
ต้องเหลืองกรอบแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันถึงจะก้างมันถึงจะกินได้ด้วยอ่ะ เห็นไหมว่าหางหาย ไม่ได้ได้มาเล่นๆนะพรสวรรค์การทอดปลาการทำปลาเนี่ย ผมบอกเลย ไปส่วนอีกตัวเดี๋ยวให้เจฟทอด ผมนี่แม่งสุดยอดทั้งบั้งทั้งทอด
เยี่ยม
แล้วถ้าไม่กรอบนี่ก็คือว่าตีนเหยียบได้เลย
เออ
เหยียบพี่ตั้มมาดิ
นี่แล้วคุณดูฝีมือไข่เจียวผม
ไข่เจียว ไข่เจียวเด็กป สี่ก็ทอดเป็น
ฝีมือไข่เจียวผม
โอ้โห
ผมบั้งเองกับมือนะ
ฮะ
ผมบั้งเองกับมือ
คุณบั้งไข่เจียว
บั้งไข่เจียว
มองตรงนะคุณจำไว้นะคุณอะทำกับข้าวไม่เป็น <laughs> คนบ้าบั้งไข่เจียว เออนี่ไฟ
นายบั้งเขาอยากบั้งมั่ง
เป็นไง
เออได้กินกันสักทีนะ เดี๋ยวนะแล้วไอ้ปลาตัวใหญ่หายไปไหน
ไอ้เจฟทอดอยู่
อ๋อ
ผมขี้เกียจรอแล้วผมลงมาแล้วผมหิวข้าว อืม อืม พวกเราแม่ง ทำกินแบบพวกเนี้ย
เออ
อร่อย
จริง กินได้นะ
นี่ข้าวเหลือแค่นี้เหรอ ไปแป๊บเดียว ไปทอดปลาแป๊บเดียวครับ เราจะกินแต่เฉพาะสิ่งที่เราทำพอ
เออ
ปลานี่ ผมบอกเลย ร้านอาหารดังๆคือกินได้ยันหัวยังทอดได้ไม่เท่าผมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมเด็ดหัวให้ดู เสียง
โชว์ความกรอบ โชว์ความกรอบ ไง กินได้ปะทำเองอ่ะ
กินได้ทั้งก้าง อ่ะที่อยู่กับเราตอนนี้ก็คือว่า ไม่ใช่ว่าเออเราเรียกเด็กมาเอ็นหรืออะไร
เออ
เราไม่ใช่แบบนั้นอันนี้คือเจ้าของเป็นเจ้าของเลควิวเลย
อ่าเราไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ อ่า
แนะนำตัวครับ
อ๋อ
ชื่อนุ่นค่ะ
แล้วเจนกับโบเป็นไงสบาย
ก็สบายดีตอนนี้ไม่มีงาน
เออนุ่นนี่ตอนอยู่วาเลนไทน์เป็นไงมั่งบรรยากาศในวงวันนั้น
เออเออตอนนั้น
เขาไม่ค่อยให้หนูเต้นน่ะหนูอยากเต้น
เออ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ เราเต้นไม่ไหวหรือเปล่าหรือยังไง
ทำไมเราอ้วนเหรอ
ไม่ใช่ก็ถามเฉยๆไง
อ๋อ
คนแบบนี้
เออบูลลี่อ่ะ
แบบแบนแล้วอย่างเงี้ยคนเงี้ย
อืมบูลลี่นะบูลลี่สรีระนะ
เอออันนี้ที่เปิดมากี่ปีครับ
เออ
ประมาณสี่ค่ะ
สี่ สี่ปีเองเหรอ
ใช่ค่ะทำมาเรื่อยๆปรับปรุงมาเรื่อย
เราเป็นคนออกแบบเองป่ะหรือว่าตั้งแต่คุณพ่อหรือไง
ๆช่วยกันในบ้านในครอบครัวค่ะ แล้วก็มีจ้างด้วย จ้าง interior ด้วย
เอ
ทำกัน
จริงๆต้องบอกงี้แก่งกระจานเนี่ยเมื่อก่อนพี่นุ่นเนี่ยเขาก็จะมีรีสอร์ทและร้านอาหารที่เป็น
อ
The Legend นะก็คือริมแก่ง
ใช่ค่ะที่แรกจะเป็นของพ่อแล้วก็
อ่าริมแก่งนี่เป็นดั้งเดิมเลยใครมาแก่งกระจานสมัยก่อนเนี่ยก็จะต้องมุ่งมาที่ริมแก่งเนาะทั้งร้านอาหารแล้วก็รีสอร์ท
ดังอ่ะพูดง่ายๆคือดังอ่ะในในแก่งกัน
อ่ากี่ปีได้นะกี่ปี
สามสิบตั้งแต่เรายังไม่เกิดอันนั้นอ่ะเออ
อ่าหลักสามสิบอ่าตั้งแต่นานมากตั้งแต่นานมากจน
ซึ่งซึ่งเนี่ยเหรอเพราะเป็นเพื่อนกัน
อ่า
อันนี้บอกก่อนว่าที่ที่เราได้มาตรงเนี้ยเพราะว่าเขาสนิทกัน
ครับ
ไม่สนิท
อ่า
ใช่ไหม
มึงก็สนิทไปสิ
ไม่เอาสนิทก็ได้หรอสนิทก็ได้หรอ
เหรอ ไม่ไม่สนิทถึงขั้นไหนเพราะเห็นเล่าให้ฟัง
เล่าได้เหรอพี่
อุ้ยเราได้
เราได้
ไม่เอา
เราได้
ไอ้วันนี้กู
ที่อะตอนเด็กอะไรนะ
วันนี้กูโดนวันนี้กูโดนทั้งวันแล้ว
เด็กๆเออเป็นไงเป็นไง
เอาเวลานั่งเรียนด้วยกัน
อ่า
เออ
มันก็ชอบบอกวันนี้ใส่สีอะไร
อ่า
ใส่สีอะไรคือ
ขอดูหน่อยกางเกงใน
ขอดูกางเกงใน
เออขอดู
ขอแบบตรงๆเดินไปขออย่างนี้เลยเหรอ
จริงๆขอตรงๆใช่
ใช่ใช่
แล้วแล้วพี่นุ่นก็ตอบว่าไงไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
ใช่
เออมันก็บอกว่าไม่เชื่อขอดู
เฮียก็
เออแล้วให้มันดูปะ
อ่าแค่นั้นเอง
โง่ใครจะไปให้พี่
เกือบเคลิ้มเกือบเคลิ้ม
อุ้ย
เออแต่
บรรยากาศเป็นไง
ดีนะ ดีเลยอ่ะเรารู้สึกว่ามันเงียบสงบอันดับแรก
เอาดิเหรอที่นี่ Lake View Lake View มีอะไรมั่งคนที่เขาจะมาเที่ยวเนี่ยอยากมาเที่ยวสมมติเนี่ยอย่างพวกผมมาเอออยากหนีกรุงมาที่นี่มีอะไรมั่งแนะนำ
เอออยากหนีกรุงมา
ก็มีตกปลาตกปลาที่นี่ดังมาก
อ
ไปตืกปลาแล้วก็ไปนั่งเรือเที่ยว
ม
หรือว่าอยากจะขึ้นเขาก็มีรถมารับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้ดูทั้งหมดนะ
อ่า
วันนี้เราไปนั่งเรือแล้ว
ใช่
อ่า
เราไปนั่งเรือมาแล้วโอ้โห
ตกปลาแล้ว
อ่า
นั่งเรือผมโทษทีนะ
เป็นไงเป็นไง
ผมไม่ได้ผ่านสงกรานต์มาสามปีแล้ว ใช่เพราะว่ามีปัญหาจะมีปัญหาเรื่องโควิดหรืออะไรเงี้ย
อืม
วันนี้ผมรู้สึกแบบ แบบนั่งเรือไปแล้วรู้สึกว่าไอ้สัตว์คันไหนสาบกูอะ คันไหนคันไหนนะคันไหนสาบ
น้ำมันสี ชุ่มเลย
เออ
กู แต่มันสนุกนะ
เออเออสนุก
มันสนุกเลยได้ไปเจอไปเขาเรียกว่าไปไหว้พระตรงนั้น
อืม
อ่า
แล้วไปเจอแฟนแฟนคลับไปให้อาหารลิง
อ่ามีเจอแฟนคลับด้วย
เออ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 
เอาจริงๆอ่ะ มันไม่ได้หวือหวาแต่มัน รู้สึกว่ามันได้พักผ่อนสายตา
เออ
มันเขียวแล้วน้ำมันเหมือนทะเลเหมือนกันนะ
เออ
ตอนนั่งไปอ่ะมันมีความแบบฟ้าฟ้า มีความเขียวเขียวภูเขาอะไรเงี้ยมันได้ feel มันเพลิน
เออมันมันเพลินนะมันมันได้ความธรรมชาติความแบบเย็นอะไรเงี้ยเออ
relax พักผ่อนจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออส่วนตกปลาเนี่ยถ้าเรามีเวลา
เออเออ
ถ้าเรามีเวลานะก็จะเป็นแบบพี่เขาที่ได้เป็นกระชัง
ใช่
อ๋อ
เราเนี่ยไปยี่สิบทีเราได้สี่ตัวห้าตัวนะ
ใช่
ไม่ได้เลย
ห้าร้อยห้าร้อย
นี่เนี่ยช็อต
พี่
ทั้งหมด
ช็อต
สาม
เหรอ
ทั้งหมดเนี้ยเหรอ สี่อ่ะห้าร้อย
ห้าร้อยได้ไหมพี่
ห้าร้อย
ได้ครับ
อ่
อ่า
ช็อต
า
โอเค
นี่เราดีลกันนะ
นี่ช็อตเนี้ยพี่
ทำไมไม่ซื้อแต่แรกวะ
ช็อตเนี้ยพี่เกิดเลยเชื่อผม
ใช่ไหม
อ่า
เหรอ
ประมาณล้านวิวครับปลาสี่ห้าตัว
จริงป่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องไปซื้ออีกไงยอดวิวอ่ะซื้อปลาไปเท่าไหร่ซื้อยอดวิว
อ่ะพี่พี่นี่ซื้อนะเราซื้อซื้อว่าแบบพี่
อ๋อ
อ่าเราซื้อเก็บภาพมา
พี่มีทอนไหมครับ
อ๋อ
พี่ตอนหน่อย
เออยอดใช่แล้วแต่เราเสียไปห้าร้อย
ใช่ใช่ ใช่
แต่แค่นั้นเอง
ค่าเบ็ดใช่ไหมพี่ค่าเบ็ด
ฮะค่าป่า
ไม่ซื้อปลา
อ๋อ
สุดท้ายเราก็ใช้เงินตัดสินปัญหา
อืม
แต่จริงๆแล้วเขามีบริการ
มีค่ะ
ต้องเสียตังค์อะไรไหมครับ
มีค่ะก็มีมีค่ากางเต็นท์ค่าตกปลา
อ่
อ่ะถ้า
ค่าค่า
า
สมมติว่ากางเต็นท์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเท่าไหร่
แบบนี้ห้าร้อย
อ่า
ห้าร้อยมีที่นอนหมอนให้ทุกอย่างไม่ต้องเอามาแต่ตัวได้เลยแต่ถ้าเอาเต็นท์มาเองก็ได้คิดค่าที่หนึ่งร้อยบาท
เออ เออ อ๋
อุ้ยถูกมาก
ใช่
อ
โอ้บรรยากาศแบบนี้มันแบบมันดีมากนะ
เออ
ใช่
อ่ะแล้วหลังเท่าไหร่ครับ
ต่อคืนใช่ไหมคะสองพันห้าค่ะ
ครับ สองพันห้า
นอนได้สองคน
ซึ่งก็มีแอร์
อืม
มีแอร์มีห้องน้ำในตัว
บรรยากาศ ริม lake เลย
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วแล้วห้องพักที่เราที่บางคนอาจจะเห็นภาพ insert ไปแล้วบ้างเนาะห้องพักพวกนี้ราคาคิดยังไงหรือนอนกี่คนได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
มันจะมีหลายแบบมีสองคนสี่คนหกคนเนี้ยค่ะแล้วแต่ว่ามากลุ่มใหญ่แค่ไหน
อืม ราคาเป็นยังไงครับ
ก็ถ้าเป็นอันที่มีอ่างจากุซซี่ก็สี่พันห้า
อ่า ด้านบนใช่ไหมจะมีอ่างจากุซี่อ่าสี่พันห้า
ใช่ค่ะอ่างก็สี่พันห้าก็จะแพงนิดนึง
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นสองคนธรรมดาก็พันห้า
ครับ
ใช่
แล้ว
นี่ราคาผมว่าโอเคนะ
ราคาโอเค
อืม
ต่อคืนไม่ได้โหดเลย
เข้าถึงเข้าถึง
ใช่
ก็น่ามา
เออบรรยากาศมันน่าหนีกรุงจริงนะมันมาพักผ่อนเหนื่อยจากการทำงานเหนื่อยจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาอย่างนี้มันผ่อนคลายนะ
อืม
มันผ่อนคลายได้มาทำอาหารกินได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคนดูรายการเรา แล้วตามมาพี่นุ่นมีส่วนเพิ่มมาให้
ใช่ค่ะเพิ่มให้สิบเปอร์เซ็นต์เลย
เพิ่มให้สิบเปอร์เซ็นต์
เพิ่ม
เออ
เลย
ไปเลยใช่
ใช่
แฟนๆรายการบางทีจากที่แล้วแล้วมาเขามีถามนะว่าแบบมาจากช่องนี้แล้วมีอะไรไหมอะไรเงี้ย
อ่า ได้ ถ้าปกติสมมติว่าห้องพันห้าบอ
เออ
ใช่
กว่ามาจากพี่ตั้ม
อ่า
ส่วนเพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์
สามพัน
เออโอเคมาถือว่า
สามพัน
คุณครึ่งครึ่ง
อ่ะ
เฮียครึ่งครึ่ง
<laughs> ครึ่งครึ่ง
อ่ะถามถามเคยมีที่ไหนให้แบบนี้ไหม
อ่าไม่มี
แล้ว
เออ
ค่ะ
ทำไมคุณถึงไม่ต้องมาคุณต้องมา
เออมานะมาซะ
เออ
แม่งไม่มีในประเทศนี้
ไม่มีอะไรเคี่ยวไปกว่านี้แล้ว
เออไม่มีแล้วมาที่นี่นะ ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ดีมาแล้วแบบ
หลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออสุดโทษ
หลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษ
มีไหมมีไหมมีมีอะไรบ้างไหมถ้ามันเขามาจากช่องนี้จริงๆแล้วอ่ะ
มีบอกได้
อ่า
บอกได้
ก็เดี๋ยว
ถ้ามาจาก
เราก็จะ
หลังไมค์
สมมติ
ดูแลเป็นพิเศษหรือ
อ่าได้
เออ
อะไรติดต่อเข้ามาเดี๋ยวเขาอาจจะมีส่วนลดหรืออะไร
ได้ได้
ในในฐานะที่แบบว่าพี่อยากเป็นแบบก็ถือว่าเป็น
เออ
เขาเรียกอะไรอ่ะคนที่ทำการท่องเที่ยวที่แก่งกระจาน
อืม
อ่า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 
อืมอืม
เอาจริงนะถ้าจะให้พูดถึงแก่งกระจานอ่ะจริงๆมันมันมีอะไรน่าสนใจกว่าที่อื่นอ่ะ
เออ
อย่างแรกคิดว่ามันใกล้กรุงเทพ
อืมเอา
เออ
คิดว่าคิดว่าเป็นตัวเลือกแรกๆที่คนแบบ
งี้ก่อน
เออ
อยากออกจากกรุงเทพ
เออ
เออ
อ่า
คิดว่าทำไมคนต้องมาแก่งกระจานเออ
เพราะมันใกล้กรุงเทพ
เออเออ
มันเป็นธรรมชาติจริงๆอะถ้าอย่างพัทยาอะไรเงี้ยคนเที่ยวมันก็จะพลุกพล่านเยอะใช่ป่ะ
อ่าไม่สงบ
อันเนี้ยเหมือนแบบอ่ามันก็จะอันนี้มันก็สงบหน่อย
ก็เท่ากับว่าถ้านึกถึงความเงียบสงบ
เออ
ใช่
มีทั้งภูเขา
ใช่
มีทั้งน้ำ น้ำที่เฮ้ยผมสัมผัสว่าบางทีมันก็บาง feel มันก็มีความทะเล
อืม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 
ที่แม่งไม่เหนียวตัว
อืมอืมอืม
มันมีทั้ง เขาเรียกอะไรมีปลาซึ่งก็
ใช่
ให้เราตกมีกิจกรรมหลากหลายเอาง่ายๆอ่ะแล้วเดี๋ยวผมเห็นอีกไม่นานเขาจะเปิดเลยนะ
อืมอืม
ไอ้ส่วนน้ำตรงตรงหัว
เออ
อ่าใช่จะมีสวนน้ำ
โค้งนั่นแหละอ่า
อะไรอีกหลายอย่างเลยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเอาจริงผมไม่รู้ว่าอีกปีกี่ปีมันจะบูมนะ
อืม
อืม
ไม่นาน
แต่ว่า ตอนเนี้ยมาก่อน ได้ธรรมชาติเต็มๆก่อนเงียบๆใกล้กรุงเทพกี่กี่ชั่วโมงแล้วนั่งมานี้
เออ
สองชั่วโมง
แล้วก็
มันดีจริง
อีกสิ่งหนึ่งที่ พูดอย่างนี้ละกันว่าทำไมอยากให้มาเที่ยวเพชรบุรีในฐานะคนเพชรบุรีครับเพราะว่า
อ่า
โอเคถ้าจากจากที่อื่นคุณอาจจะไปเที่ยว เขาใหญ่หรืออะไรปึ้งคุณก็จะได้บรรยากาศของภูเขาอย่างเดียวใช่ไหมการที่คุณมาแก่งกระจานคุณได้เจอทั้งน้ำแก่งได้เจอทั้งภูเขาได้เจอทั้งดอยได้เจอทั้งหน้าผาที่สำคัญเพชรบุรีใกล้ทะเล คุณสามารถไปเที่ยวทะเลต่อได้ครับอ่าเขาเรียกว่าเพชรบุรีเขาเรียกว่าเมืองสามวังด้วย
อืม
วังบ้านปืนพระราชฤกทายวันใช่ไหมแล้วก็
พระราชวังมฤคทายวัน
ใช่อันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาถึงบอกว่า เพชรบุรีมันมันมันค่อนข้างที่จะครบถ้วนของกินก็อร่อย
ๆอ่า
อา
อ่าอยากให้มาอยากให้มา
อ่าให้คุณนุ่นเชิญชวนคนมาที่เลควิวรีสอร์ทหน่อยเออ
เอาเลยครับ
ค่ะก็ใครที่หาที่เที่ยวอยู่อะไรเงี้ยยังไม่มีในใจก็ก็ใกล้ๆนะคะใกล้ๆใกล้ๆกรุงเทพไม่กี่ชั่วโมงมาถึง
อืม อืม
ก็โทรถ้ามาเสาร์อาทิตย์หรืออะไรก็โทรมาจองก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวไม่ว่าง
เบอร์เอาที่ไหนได้เบอร์มีเบอร์ติดต่อไหม
เบอร์เดี๋ยวขึ้นตรงนี้อะค่ะ
อ่าขึ้นตรงนี้
อุ้ยตรงนี้ดีกว่าตรงนี้คนตัดตัดไม่ชอบตัดด้วยคน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอ่ะย้าย
ไม่
ไม่
ไปตรงนู้น
ตรงนี้ตรง
เอาย้ายมา
ย้ายไปอ่ะย้ายไปตรงนี้
นี้ดีกว่าตรงนี้ตรงนี้
ไม่เอาตรงนี้
ย้ายตรงนี้
โอเคฟังนะคนตัด
อ่ะอยู่ตรงนี้นะ
ฟังนะ
มึงตามมือนะมึงย้ายตามมือนะตกลงอยู่ตรงนี้นะจบแล้วอยู่ตรงนี้
เรื่องของมึง
เออไม่มีใครมาแล้ว
อ่าก็ก็ก็ติดต่อตรงนี้แล้วกัน
เออตรงนี้
ใช่
ตรงนี้
ตรงนี้อ่ะตรงนี้แล้วกันอ่าโอเค
ตรงนี้
ไปที่อื่นซะ เออไปที่เที่ยวตรงอื่น
ไอ้กว่ากูจะเมมเบอร์ได้
โอ้ยหนีไป
เออชื่อรายการใหม่หนีไป
หนีไปจากรีสอร์ทกู
เออเออมาเที่ยวกันได้ไอ้ส่วนบรรยากาศเดี๋ยวพวกเราจะทำให้ทุกคนได้เห็นเองว่ามันน่ามาแค่ไหน
เออเออ อ่า แล้วเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้อะไรกันเพิ่มเติมเดี๋ยวก็เก็บภาพมาฝากกันแล้วกัน
เออ เอ
เออ
อ่า
อเดี๋ยวคุณนุ่นก็จะอยู่ด้วย
เดี๋ยวกล้องเราตั้งทิ้งไว้อย่างนี้เลย
ใช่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 
ใช่ใช่
ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก
เว้ย
โชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา
เพลงอะไรมา
ที่นี่ ที่ฉันคอยเธออยู่ เฝ้ารอเธอมานานแล้วเธอรู้บ้างไหม
ลงมา
แล้วตัวนักร้องที่เขามีเพลงซิงเกิลเขายังไม่ร้องเลย
ความรัก เอาดิ
เออถ้าร้องเพื่อร้องต้องได้ตังค์ถ้าร้องเพื่อเนี่ย
เออดี
อันนี้เขานักร้องลิขสิทธิ์
ไอ้เหี้ย
นักร้องลิขสิทธิ์
กูหยุดเลย เอาตังค์มา
รอเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสัมพันธ์ ฉันได้ จะเก็บซ่อนความรักเอาไว้และความลับในใจของเธอมีฉันอยู่บ้างไหม ช่วยบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ โอ้หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน ไม่มีทางนี้ ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแส
นาน
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ได้สิ
ฉันไม่ได้ฟังแค่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า ย้ำว่าเธอนั้นยังรักกันอยู่
มีคนขอเพลงสะบัดขุยเข้ามาครับ
มีคนขอเพลงสะบัดขุยมา
ครับ
เราเราต้องเราต้องให้เต้นสามคนได้ปะ
เขาบอกอยากให้เห็นพี่ดน
เห็นพี่ดนด้วย
ผมแล้วก็พี่พี่ตั้มเต้นสะบัดขุยหนึ่งเพลงก่อนนอนของแจ็คแฟน
เพลงนี้พี่ชอบมากเลยนะพี่ดู
เอามา
เออ
ตามใจตามใจดนมา
เปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วเนี่ย
เธอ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 
ไป
คุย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 สามารถคุยได้ คุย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 
ว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าทำไมมันสะบัดขุย
แฟนคลับเขาบอก
อ๋อสะบัดขุยมาเอาดิเอาดิ
สามารถ คุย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 
กูได้สะบัดเลย เอาดิเต้นดิ
เออพอแล้ว
เต้นดิเอา
เพลงจบเพลงจบแล้ว
อ๋อเพลงจบแล้วอ๋อคือต้องการแค่นี้
ใช่แฟนคลับพิมพ์มา
ไม่น่าเชื่อเลยจะเห็นพี่ดนตอนแก่กันวันนี้
มึงจะไปไหน
ตอนนี้เนี่ยมันดึกแล้ว ตีหนึ่งกว่าแล้ว ทุกคนหิวอยากสดร้อนๆนี่คือไข่ตุ๋น เรากำลังจะไปทำไข่ตุ๋นกัน
อย่างตีหนึ่ง
ตึงเนี่ยอะไรอ่ะ
นี่เป็นไงเป็นไง
ตีสอง
คนชื่อ
ตองสี
คนชื่อตั้มเหมือนกันเนี่ย
มา ไปทำไข่ตุ๋นกันนะครับ อุปกรณ์ กระเทียม ทุกคน มันเสร็จแล้ว เสร็จไปลุย เดี๋ยวข้าวของเขาก่อน
แล้วเขาก็ถอดเสื้อแล้วก็ถอดตรงนั้นแล้วคนก็มีคนนั่งอยู่อ่ะ เขาก็วีน
ร้อน
เอาพี่กินแค่นั้นเหรอ ใช่ใช่
อันนี้ยังไงอยู่เนี่ยไม่เสียงดัง
เออน่ากินนี่นี่อันนี้แบบได้ไหม
สูตรนี้มันจะไม่เหมือนนึ่งมันจะไม่มีกลิ่นขี้หม้อนิดนึง เขาจะกลิ่นขี้หม้อปะ
ขี้หม้อ
เขาเรียกกลิ่นสโมก
อ๋อไม่ไหม้
ไม่
อ่าใช่มันจริงๆมันคือเสน่ห์อะ
เฮ้ยตอนขูดอ่ะ
อ๋อเหมือนเกาหลีอะที่ผัดข้าวผัดกระทะ
อย่างนั้นแหละอะไรใช่ใช่ครับ
กินได้ปะเนี่ย
หม้อไม่ได้
เป็นไงพี่ตั้ม
ไข่ตุ๋น
ใช่ไง โอ้ถ้ากินเป็นไข่เจียว ถ้ากินเป็นไข่เจียวนี่เวอร์เลยเมื่อกี้ เฮ้ยน้องๆกินกันดิ
เออดูทำไมไม่กล้ากินกันนะ
เร็ว
เสนอ
เออลองดูพี่บอลลองดู
พี่เอาลองดู
ง่วงไปขึ้น ตีสี่ตีห้ามั่งก็จะง่วงง่วงไปขึ้น
ใช่ ทุกครั้งก็เป็นอย่างนี้มันจะจำภาพ
แล้วก็จะเป็นสภาพแบบ
แต่เขาไม่ค่อยลืมคำพูดเขาเลยนะ
ผมก็ไม่ลืม
อุ้ย
ผมไม่ผมไม่ลืม
เอาพี่คนบุรีรัมย์จริงๆเหรอ
คนบุรีรัมย์จริง
ไม่เตะบอล
เชือกหาลังเชือกกลับ
โดนเป็นไรอะแกมันแกล้งแค่นี้ซึมเลยอะพี่ไปทำวันเนี้
อ๋อเปล่าเปล่า
พี่
ย
พี่ว่าไอ้นี่ตั้ม
อะไรไม่ได้แกล้งอะไร เสียหมวกไปใบแล้ว
เมื่อกี้หมวกปลิวไปแล้วหนึ่งใบ
หมวกที่ตั้งใจเดินไปซื้อ
ตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นครับ
ช้างครับ
ช้าง
ช้างกูอยู่ไหน
เนี่ยเสียงช้างร้อง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
แต่อันนี้เราอยู่ที่เขาพะเนินทุ่ง
ใช่
นี่คือครั้งแรกในชีวิตผมนะ